โดยปกติแล้วโปรแกรมเนี่ยจะเซฟให้อัตโนมัติทุกๆ สามถึงห้า นาที หรือด้วยความที่เราแบบบางทีอาจจะบ้านไฟตกบ่อย เราไม่มีเครื่องสำรองไฟ เราแก้ไขเราบันทึก เรากลัวถ้าแบบรอให้โปรแกรมมันเซฟอัตโนมัติ เดี๋ยวมันอาจจะแบบไม่ทันการ เราก็ไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็กด Save Project ก็ได้ อันนี้นะคะ Control S S สิงคโปร์นะคะ Control S Save แต่ถ้าสมมุติเราเข้ามาที่เมนูไฟล์แล้วตัว Control S หรือว่า Save Project เนี่ยเป็นสีเทา ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ กด Exit หรือว่ากดปิดกากบาทได้เลย ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะอ่านต่ออาสาสามารถเข้าที่ตัวโปรแกรมเดิมได้ แล้วก็ไปเลือกที่ last project ได้นะคะ เข้าที่ไอคอนหน้าจอเนี่ย แทนที่จะเลือกสร้างโปรแกรมใหม่ แล้วก็ไปเลือกโปรแกรมล่าสุดที่เราใช้ เอ้ยไฟล์ล่าสุดที่เราใช้นะคะ หรือไปที่โฟลเดอร์ดูอ่ะดูโฟลเดอร์หนังสือเสียง ในเนี้ยคือหนังสือเสียงทุกเล่มจะเห็นว่าถ้าเป็นไอคอนใหญ่มาเอ่อตัวตัวตัวโฟลเดอร์ใหญ่เนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปนกอยู่ทุกอันเลย ทีนี้เรื่องที่เราทำจิตวิทยาเด็กลองคลิกไปดู มันจะประกอบไปด้วย Backup Data Project ทุกเล่มนะคะ ประกอบไปด้วย Backup Data Project เห็นไหมคะ เนี่ยหนังสือทักษะความสุขก็เหมือนกัน Backup Data Project วิ่งได้ไม่ใช่แค่วิ่งอ่า Backup Data Project เราจะเข้าจากตรงนี้ก็ได้ ดับเบิลคลิก แล้วก็ไปที่ Project ดับเบิลคลิก อ่าขยายมาสารบัญมีพร้อมเห็นไหมคะ เราก็มาอ่านต่อได้จะกลับไปแก้ไขก็ได้เนี่ยเราจะทำแบบนี้ได้ตลอดเลย ทีนี้สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะฝากอาสาก็คือจริง ๆ แล้วตัวโปรแกรมใหม่ล่าสุดเนี่ยมันอาจจะมีบังคับให้ clean up แต่ถ้าบังเอิญมันไม่ clean up เนี่ยเราจะต้องทำเอง การ clean up project ก่อนที่จะปิดโปรแกรมทุกครั้ง มันเป็นการช่วยที่ลดไฟล์ขยะ อย่างเช่นบางทีเราอ่านไว้เนี่ยมันเก็บเป็น Data ไว้ สิบห้า สิบห้า Data สิบห้า ไฟล์เสียง ซึ่งมันจะไปแบ่งอะไรของมันก็ไม่รู้นะนะในโปรแกรมเนี่ย ไฟล์ที่หนึ่งถึงไฟล์ที่สิบเนี่ย มีทั้งไฟล์ที่ดีกับไฟล์ที่เราแบบไม่ใช้แล้วลบทิ้งไปแล้ว มันก็จะยังเก็บอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าอาสา clean up ไปแล้วเนี่ยไฟล์เสียห้าไฟล์มันจะถูกลบทิ้ง แล้วหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันจะถูกจัดระเบียบไว้เรียงลำดับไปเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ถ้าอาสาไม่ clean up เนี่ยไอไฟล์หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยมันจะวนกันอยู่สเปะสปะมากนะคะ แล้วถ้าเกิดไฟล์มีปัญหาเรามาใช้งานอ่ะโอ้โหมาเรียงลำดับไม่ถูกเลย ดังนั้นก่อนที่จะปิดโปรแกรมทุกครั้งนะคะ ให้อาสาไป Clean up Project ก็คือใช้ Control L เลยก็ได้ หรือจะไปที่เมนู Tools แล้วก็เลือก Clean Unreferenced Audio นะคะ เลือก complete clean up แบบนี้นะคะ ปึ๊บ อย่างมันเพิ่งได้ไฟล์นิดเดียวเนี่ย มันก็จะใช้เวลา clean up น้อย แต่ถ้าอาสายิ่งอ่านเยอะไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะ clean up ช้าใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ แต่มันจะช่วยให้ไฟล์ของอาสาเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ลบไฟล์ขยะไม่ให้ไฟล์ใหญ่มากเกินไป ก่อนส่งนะคะ ให้ปิดโปรแกรมก่อน ต้องปิดโปรแกรมก่อน อ่ะ clean up อะไรเรียบร้อย ปิดโปรแกรมปุ๊บ ไป zip ไฟล์ คืออย่างที่บอกว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยมันจะมีเอ่อ หลายไฟล์รวมกันอยู่นะคะ คลิกขวาที่ไฟล์เราเนี่ยโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์นะคะ มันต้องมาด้วยกันทั้งหมดนะคะ ไม่สามารถส่งมาทีละไฟล์ได้นะคะ มามันเอามารวมร่างทีหลังไม่ได้นะคะ เอามารวมร่างไม่ได้ ดังนั้นจะต้องมาทั้งเล่มทั้งโฟลเดอร์นี้ แต่การจะส่งทั้งโฟลเดอร์เราจะต้อง zip ก่อน คลิกขวา แล้วก็ทำเป็นไฟล์ zip หรือเป็นไฟล์ rar ก็ได้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็เอาตัวนี้แหละส่งตัวอย่างมาก่อน โดยที่ส่งมาที่ อีเมลนะคะ daisy project dot th at gmail dot com อันนี้คือส่งงานนะคะ หรือจะ อาสาอาจจะอัพไฟล์ที่ zip แล้วเนี่ย อัพขึ้น Google Drive วัดอ่า Dropbox หรือ OneDrive ก็แล้วแต่ แล้วส่งลิงก์นั้นมาใน Inbox Page ก็ได้นะคะ ต้องส่งตัวอย่างก่อนที่จะอ่านจบทั้งเล่มนะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบอาสาเข้าใจว่า อ่านดีแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว คือบางทีอาสาอาจจะอ่านดีแล้วแหละ แต่อาจจะเกิดจากการตั้งค่าไมค์มีเสียงรบกวนแทรกอะไรแบบนี้ อันนั้นมันก็จะใช้ไม่ได้ ดังนั้นจะต้องส่งตัวอย่างไฟล์มาก่อนแบบที่บอกไว้นะคะ ก็คือจะต้องมีหัวข้อครบถ้วนนะคะ ลองอ่านมาสัก สี่ห้า หน้าใส่เลขหน้าเก็บงานให้เรียบร้อย เราจะได้ส่ง feedback กลับไป แล้วก็อาสาแก้ไข จนกระทั่งมันได้คุณภาพตรงกันที่ต้องการแล้วนะคะ แล้วค่อยอ่านเต็มจนจบ อันนี้ก็เป็นกระบวนการนะคะ กระบวนการ แล้วเมื่ออ่านเสร็จแล้วจบเล่มแล้วหนึ่งเล่มเนี่ย เราก็จะขออนุญาตว่าขอให้อาสาส่งหนังสือที่อาสาอ่านเนี่ยมาให้เราก่อน เราก็จะทำการตรวจ เมื่อตรวจสอบแล้วเราก็จะส่งหนังสือกลับคืนค่ะ อันนี้ก็จบสิ้นกระบวนการในการทำผลิตหนังสือเสียงนะคะ